เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆรถอเนกประสงค์ให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Chevrolet Optra ครับปี สองพันเจ็ด เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับ แอล เอส ปี สองพันเจ็ด เกียร์ธรรมดาครับรถสวยๆหน้าเดิมหลังเดิม พวงมาลัยนะครับมี AIRBAG มีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับครบๆรถไม่เคยติดแก๊สนะครับใช้น้ำมันล้วน เครื่องดีขับดีนะครับภายในก็ยังสวยสะอาดภายนอกก็เงางามตามรูปนี้เลยนะครับก็มีตำหนิบ้างนะครับสีนะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคันครับแอร์เย็นดูรวมแล้วก็สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ภายในสวยเลยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานครับ สวยสะอาดนะครับ เบาะสภาพดีไม่ขาดนะครับไม่ขาดไม่โทรมเป็นเบาะผ้าครับ นี่นะครับพิกัดดูรถคันนี้อยู่พระนั่งเกล้านะครับนนทบุรีท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้นะครับเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับโทรติดต่อนัดหมายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับเหมาะสำหรับสายครอบครัวสายแคมปิ้งครับใส่ของได้เยอะนั่งสบายครับ เดินทางไกลก็เหมาะนะครับ มีพื้นที่นั่งสบายๆนะครับกว้างขวาง เครื่องเดิมๆท่านใดสนใจก็เข้าไปดูทดลองขับกันได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ